ตัวเริ่มต้นในแคปสูงกับสียอดฮิต สวัสดีค่ะ เซลล์น้องเกดอีซูซูลำปางสาขาไฮเวย์ข้างบิ๊กซีลำปางค่ะ วันนี้เกดจะพามาชมรถคันข้างหลังนะคะ เป็นรุ่น Highlander Cab หนึ่งจุดเก้า LDA นะคะ เป็นตัวเริ่มต้นของแคปยกสูงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าภายนอกภายในมีอะไรกันบ้างค่ะ เริ่มจากไฟหน้าค่ะ เป็นไฟ Daylight นะคะ แล้วก็มีไฟหน้าแบบ Bio Projector นะคะ แถมไฟตัดหมอกค่ะ ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด ค่ะของตัว LDA เลย มือจับเป็นโครเมียมนะคะ ไฟท้ายแบบ clear lane นะคะ แล้วก็ครอบสีเทารมดำนะคะ มีกันชนท้ายมาให้ค่ะ พร้อมกับกล้องมองหลังนะคะ ภายในของ LDA นะคะ จะเป็นเบาะผ้ารูปทรงอกกระชับนะคะ มีลวดลายเฉพาะของ LDA ตรงพวงมาลัยนะคะ ก็จะมีฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงนะคะ อยู่ฝั่งซ้าย คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ แล้วก็หน้าจอทัชสกรีนขนาด เจ็ด นิ้วค่ะ ก็จะมีตัวปรับระดับไฟหน้านะคะ ในกรณีที่เราบรรทุกหนักนะคะ ไฟหน้าแหงนขึ้น แล้วก็สามารถปรับระดับลงได้นะคะ คันนี้นะคะสามารถใช้เงินออกรถ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจนะคะทักเกตมาได้เลยที่เพจนี้นะคะ หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก ห้า หก หก สาม หก สาม สอง ห้า ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้เกดด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ รถดีบริการเด็ดกับน้องเกดอีซูซุลำปางค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย